นิทานธรรมะ เรื่อง หลวงตากับเณรน้อยผู้ติดมือถือ ในยุคสมัยที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาท แม้แต่ในวัดเณรน้อยเองก็มีโอกาสได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ วันหนึ่ง หลังจากทำวัดเช้า เณรน้อยได้รับอนุญาตให้ใช้มือถือเพื่อติดต่อญาติโยม แต่ไม่นานนัก เขากลับติดใจ ใช้เวลานั่งเลื่อนดูไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว เช้าวันนั้นขณะหลวงตากำลังเดินตรวจรอบวัด ก็เห็นเณรน้อยนั่งก้มหน้าดูมือถืออย่างเพลิดเพลิน เสียงไก่ขันและเสียงลมพัด เขาก็ไม่ได้ยิน หลวงตา เอ่ยเบาๆ เณรเอ๋ย เจ้ากำลังมองหาอะไรอยู่ในจอน้อยๆ นั่นหรือ เณรน้อย ตกใจรีบเก็บมือถือ เออกระผมก็แค่ดูข่าวดูเรื่องราวต่างๆ ครับ หลวงตา หลวงตายิ้มบางๆ แล้วนั่งลงข้างเณร เจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง หลังจากดูอยู่นานๆ เณรน้อย ยังลังเล บางครั้งก็ตื่นเต้น บางครั้งก็สนุก แต่บ่อยครั้งก็รู้สึกหงุดหงิด อิจฉาคนอื่น หรือไม่ก็เสียเวลาไปโดยไม่รู้ตัว หลวงตาพยักหน้าเบาๆ เขารู้ดีว่า นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนทั้งหลาย ไม่เว้นแม้แต่สามเณรในวัด เณรเอ๋ย สิ่งที่เจ้ากำลังเจอ เขาเรียกว่าความเพลิน เพลินนั้นเหมือนแมลงเม่า บินเข้ากองไฟ รู้ว่าอันตราย แต่ก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปใกล้ จากนั้นหลวงตาเล่าเปรียบเทียบ สมัยก่อนมีชายหนุ่มผู้หนึ่ง เขาชอบไปดูมหรสพทุกค่ำคืน แรกๆก็เพื่อความสนุกสนาน แต่ไม่นานเขาก็ติดใจ จนไม่ทำการงาน สุดท้ายชีวิตล้มเหลว ไม่ใช่เพราะมหรสพไม่ดี แต่เพราะใจเขาไม่รู้จักประมาณ มือถือก็เช่นกัน ไม่ผิดหรอกที่ใช้ แต่ถ้าใจไม่รู้จักวาง มันก็จะกลายเป็นเครื่องพันธนาการ เณรน้อย พึมพำ เหมือนผมเลยครับหลวงตา หลวงตาจึงให้การบ้านเณรน้อย คืนนี้เจ้าลองวางมือถือไว้ ไม่ต้องแตะเลยสักคืนเดียว แล้วดูสิว่า ใจเจ้าจะดิ้นรนอย่างไร คืนนั้นเณรน้อยนอนกระสับกระส่าย หูเฝ้าฟังเสียงแจ้งเตือนทั้งๆที่มือถือวางอยู่ไกล ใจเขาก็ยังวนเวียนอยู่กับมัน รุ่งเช้า เณรน้อยไปกราบหลวงตาด้วยใบหน้าที่อิดโรย กระผมรู้สึกเหมือนถูกมัดไว้ทั้งคืน คิดถึงแต่มือถือไม่เป็นอันหลับนอนเลยครับ นั่นแหละเณร เจ้าเห็นหรือยังว่า มือถือไม่ได้มัดเจ้า แต่ใจของเจ้าเองต่างหากที่ไปยึดติด หลวงตาหยิบลูกประคำขึ้นมาส่องดูทีละเม็ด จงใช้มือถือเหมือนการนับลูกประคำ ใช้เมื่อจำเป็น วางเมื่อเสร็จ ไม่ใช่นั่งนับเล่นทั้งวันจนเสียเวลา ชีวิตสั้นนักเณรเอ๋ย อย่าให้ใจเราไหลไปตามสิ่งสมมุติ เณรน้อย ยิ้มบางๆ เข้าใจแล้วครับหลวงตา ที่แท้ มือถือไม่ผิด แต่ใจเราต่างหากที่ต้องรู้จักควบคุม จากวันนั้น เณรน้อยค่อยๆ ฝึกวางมือถือ ใช้เมื่อจำเป็น หยุดเมื่อเกินพอดี และทุกครั้งที่ใจจะเริ่มจะเพลิน เขาก็ระลึกถึงคำสอนของหลวงตา หลวงตากับเณรน้อย นั่งใต้ต้นโพ ยามเย็น แสงอาทิตย์สีทองอบอุ่น สงบเงียบ คติประจำใจ มือถือไม่ใช่โซ่ตรวน แต่ใจที่ยึดติดต่างหากคือโซ่ตรวน จงใช้สิ่งของเป็นเครื่องมือ อย่าให้สิ่งของใช้เราเป็นทาส